สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนัง เนทฟลิก มานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Outside the Wire สมรภูมินอกลวดหนาม เป็นหนังในปี 2021 สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ แอนโทนี แม็กคี รับบท ลีโอ และแดมสัน ไอดิส รับบท ฮาร์ป สำหรับในเรื่องนะครับ ในโลกอนาคตเกิดสงครามขึ้นทั่วโลก โดยมีสหรัฐเข้าไประงับเหตุตามภูมิภาคต่างๆ ณ ยุโรปตะวันออก กองกำลังนาวิกโยธินกำลังเข้าจู่โจมข้าศึก แต่พบว่าข้าศึกมีจำนวนมาก ทำให้ทหารถูกยิงบาดเจ็บไป2นาย ผู้กองจึงติดต่อให้หน่วยทางอากาศเข้าโจมตี ซึ่งตอนนั้น ฮาร์ป ทหารที่กำลังควบคุมโดรนโจมตีอยู่ ได้ขับโดรนเข้ามาพื้นที่ปะทะ เขาได้ขอคำสั่งจากหัวหน้าให้โจมตี แต่หัวหน้าสั่งห้ามเขายิง เพราะจะทำให้ทหารที่บาดเจ็บ2นายตายได้ แต่ฮาร์ปวิเคราะห์ดูแล้ว ถ้าไม่ยิงข้าศึกตอนนี้ จะทำให้หน่วยนาวิกโยธินที่เหลือตายหมด ฮาร์ปจึงฝ่าฝืนคำสั่ง ยิงจรวดจัดการข้าศึกทั้งหมด ซึ่งทำให้ทหาร2นายตายจากการยิงครั้งนี้ หลังจากนั้น ฮาร์ปถูกผู้บัญชาการเรียกตัวเข้าพบ ผู้บัญชาการแจ้งว่าเขาช่วยเหลือฮาร์ปได้ดีที่สุดเท่านี้ โดยการสั่งย้ายฮาร์ปไปยังหน่วยอื่น และให้รายงานตัวกับผู้กองชื่อว่าลีโอ ฮาร์ปจึงจำใจรับคำสั่ง ฮาร์ปถูกย้ายตัวไปยังฐานทัพแห่งอื่น ที่นั่นเขาถามหาผู้คนว่าผู้กองลีโออยู่ไหน เขาจึงได้เจอกับเลคฮาร์ตผู้บัญชาการของที่นี่ เลคฮาร์ตจึงบอกให้เขาไปยังบล็อกที่ 13 จะพบตัวลีโอ ฮาร์ปจึงเดินไปตามที่บอก และพบกับลีโอนั่งอยู่ ตอนแรกลีโอไม่ได้สนใจอะไร แต่เมื่อฮาร์ปทำท่าไม่พอใจที่ลีโอแสดงท่าทางอย่างนี้ ลีโอจึงถามว่ารู้จักวิกเตอร์โควาลไหม ฮาร์ปจึงตอบว่ารู้จักเป็นหัวหน้าผู้ก่อการร้าย แต่หายสาบสูญไปแล้ว ลีโอจึงบอกว่าวิกเตอร์ไม่ได้หายไปไหน วิกเตอร์กำลังตามหาหัวรบนิวเคลียร์เพื่อยิงมายังสหรัฐ ซึ่งหัวรบนิวเคลียร์นี้เกิดจากตอนที่ยูเครนแยกตัวกับสหภาพโซเวียต และยังมีหัวรบอยู่ในยูเครน นักวิทยาศาสตร์ได้นำรหัสยิงนิวเคลียร์ไปซ่อน ซึ่งวิกเตอร์รู้ว่าซ่อนอยู่ที่ไหน นายจะยับยั้งแผนการนี้ไหม ฮาร์ปจึงเข้าร่วมด้วย ลีโอจึงสั่งให้ฮาร์ปไปหยิบกล่องในตู้เย็น ซึ่งเป็นกล่องบรรจุวัคซีน เขาจะนำวัคซีนเหล่านี้ไปหาข้อมูลจากสายข่าวเพิ่มเติม ลีโอจึงให้ฮาร์ปเดินตามเขามา และบอกให้เปลี่ยนเสื้อ เมื่อลีโอถอดเสื้อ ฮาร์ปตกใจมาก เพราะร่างกายของลีโอนั้นเป็นจักรกลล้วน ฮาร์ปทำท่าตกใจจนลีโอสังเกตเห็น เขาจึงถามว่าเชื่อใจเขาไหม และยังทำภารกิจต่อหรือเปล่า ฮาร์ปจึงตอบว่าเขาจะทำภารกิจต่อ หลังจากนั้นทั้งสองจึงออกไปพร้อมกับรถขบวนคุ้มกัน ระหว่างเดินทาง พวกเขาได้รับรายงานว่ามีรถขนเสบียงถูกโจมตีพลิกคว่ำปิดเส้นทาง แต่ขบวนรถก็ยังมุ่งหน้าไปทางดังกล่าว และพบกับชาวบ้านกำลังขโมยเสบียง และชายกลุ่มหนึ่งถือปืนอยู่ ขบวนรถจึงจอด และสั่งให้ทหารและหุ่นยนต์ลงไปตั้งแนวไว้ กลุ่มชายที่ถือปืนอยู่เห็นดังนั้น จึงเล็งปืนตั้งแนวป้องกันเช่นกัน สถานการณ์ตึงเครียด ลีโอเห็นท่าไม่ดี จึงลงจากรถ และบอกให้ทั้งสองฝ่ายวางปืนลง ลีโอจึงเดินไปบอกหัวหน้ากลุ่มชายฉกรรจ์ว่า เขาแค่ต้องการผ่านทางเท่านั้น นายอยากได้อะไรขนไปได้เลย ขณะที่ทั้งหมดกำลังวางปืน ทันใดนั้น กองกำลังของวิกเตอร์ยิงมาที่พวกทหาร ทำให้เกิดการยิงปะทะกัน ฮาร์ปตกใจมากกับเหตุการณ์ตรงหน้า เพราะเขาไม่เคยทำงานภาคสนามมาก่อน ได้แต่นั่งในห้องแล้วสั่งโดรนยิงเท่านั้น ทหารสหรัฐและลีโอยิงต่อสู้กับข้าศึก แต่ลีโอเห็นว่าอยู่ที่นี่นานไปไม่ดีแน่ เขาจึงบอกให้ฮาร์ปหยิบกระเป๋าใส่วัคซีนมา ทั้งสองจึงออกมาจากที่ปะทะจุดนั้น แล้วเดินไปตามทาง ลีโอและฮาร์ปเดินทางมาถึงแหล่งชุมชน ทั้งสองจึงเดินไปยังศูนย์การแพทย์ของชุมชนแห่งนั้น และได้มอบวัคซีนแก่หมอ ทันใดนั้น ลูกน้องวิกเตอร์ยิงมาที่ทั้งสอง ทำให้ผู้คนถูกลูกหลง จนลีโอสามารถยิงตอบโต้ไปโดนลูกน้องวิกเตอร์ ลูกน้องวิกเตอร์จึงล้มลง ลีโอจึงเดินไปเค้นข้อมูลจากลูกน้องวิกเตอร์ แต่ก็ไม่ได้อะไร ผู้คนในชุมชนจึงเดินไปจัดการรุมฟันลูกน้องวิกเตอร์ จนตายในที่สุด ฮาร์ปที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด บอกให้ลีโอรายงานเรื่องนี้ แต่เขาบอกว่าอย่าไปสนใจเลย นี่คือสงคราม ลีโอจึงเดินนำฮาร์ปไปยังรถบรรทุกคันหนึ่ง ฮาร์ปไม่ยอมตามไปด้วย ลีโอบอกว่านายไม่สามารถอยู่ข้างนอกนี้ได้หรอก ได้ตายก่อนแน่ๆ ฮาร์ปจึงยอมขึ้นรถบรรทุกไป ทั้งสองเดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง เมื่อเข้าไปข้างใน พบว่าเป็นสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ฮาร์ปงงมากว่าเรามาที่นี่ทำไม ทันใดนั้น โซเฟีย ซึ่งเป็นผู้คุมที่นี่ เดินมาคุยกับลีโอ ทั้งหมดจึงไปนั่งคุยกันในห้อง ลีโอบอกให้โซเฟียบอกข้อมูลที่รู้มาทั้งหมด เขาต้องยับยั้งแผนการของวิกเตอร์ โซเฟียถามว่าเราจะไว้ใจฮาร์ปได้เหรอ ลีโอตอบว่าไว้ใจเขาได้ โซเฟียบอกว่าเธอมีข้อมูลว่าพ่อค้าชื่อออสแลก เขารู้ว่ารหัสจุดนิวเคลียร์อยู่ที่ไหน ลีโอจึงสั่งซื้ออาวุธจากโซเฟีย และไปตามล่าตัวออสแลก โซเฟียนำลีโอและฮาร์ปมายังตลาดในเมือง เธอบอกว่าออสแลกอยู่ในนี้ ลีโอจึงเดินนำหน้าเข้าไปจัดการลูกน้องของออสแลก จนเขาสามารถจับตัวออสแลกได้ ออสแลกจึงบอกว่ารหัสผ่านอยู่ในธนาคารในเมืองนี้ ขอให้ปล่อยเขาไป แต่ลีโอไม่ฟัง ยิงไปที่หัวของออสแลก ออสแลกตายในที่สุด ลีโอและฮาร์ปจึงขโมยรถของออสแลกไป ลีโอและฮาร์ปขับรถไปยังธนาคารกลางเมือง ซึ่งพบว่ารปภ.ถูกฆ่าตายหมด ลีโอจะบอกให้ฮาร์ปผ่าเครื่องติดตามตัวข้างหลังเขาออก เพราะลูกน้องวิกเตอร์มีเครื่องสแกน ฮาร์ปจึงเอาเครื่องติดตามตัวของลีโอออกให้ เมื่อทั้งสองเข้าไปยังตัวธนาคาร พบกับคนถูกจับเป็นตัวประกันไว้ ลีโอจึงสั่งให้ฮาร์ปติดต่อกับเลคฮาร์ทให้ส่งหน่วยสนับสนุนมาช่วยที่นี่ เพราะวิกเตอร์อยู่ที่นี่ ฮาร์ปจึงติดต่อไปที่เลคฮาร์ท เมื่อเลคฮาร์ทรู้เรื่องเหล่านี้ จึงส่งกองกำลังหุ่นยนต์ไป แล้วให้โดรนบิน standby ไว้บริเวณนั้น ลีโอยิงลูกน้องวิกเตอร์ไปได้หลายคน ส่วนฮาร์ปไปช่วยเหลือตัวประกันที่ถูกจับไว้ และให้ตัวประกันไปหลบข้างนอกธนาคาร ทันใดนั้น กองกำลังหุ่นยนต์บุกเข้ามา และยิงปะทะกับลูกน้องวิกเตอร์ ทางด้านลีโอวิ่งไปเจอกับคนที่หยิบกล่องรหัสยิงนิวเคลียร์ไป เขาสามารถจัดการและแย่งกล่องดังกล่าวมาได้ เลคฮาร์ทเห็นว่าลีโออยู่ในพื้นที่ เขาจึงสั่งโดรนยิงจรวดทำให้ธนาคารระเบิด ซึ่งลีโอสามารถหนีจากแรงระเบิดได้ แต่เขาได้ทำลายเครื่องติดตามตัวไว้ ทำให้เลคฮาร์ทคิดว่าลีโอตายแล้ว หลังจากนั้นลีโอไปรับตัวฮาร์ป ลีโอจึงเล่าถึงแผนการของเขาที่จะเป็นคนคุมนิวเคลียร์ไว้เอง แล้วสั่งโจมตีสหรัฐ ตัวการที่ทำให้โลกปั่นป่วน และแก้แค้นคนที่สร้างเขามา ฮาร์ปไม่คล้อยตาม ลีโอจึงฟาดปืนไปที่หน้าฮาร์ป ฮาร์ปจึงสลบไป เมื่อฮาร์ปตื่นขึ้นมากลางเมือง เขาถูกลูกน้องโซเฟียจับตัวไป เมื่อถึงแหล่งกบดานโซเฟีย เขาได้เล่าแผนการทั้งหมดของลีโอ แต่โซเฟียยังไม่เชื่อ เพราะเธอทำงานกับลีโอมานาน แต่ฮาร์ปโน้มน้าว จนโซเฟียเชื่อในสิ่งที่เขาพูด ทางด้านลีโอ เขาได้เดินทางไปพบกับวิกเตอร์ถึงแหล่งกบดาน เขาบอกวิกเตอร์ว่าเขาจะเป็นคนคุมนิวเคลียร์เอง แต่วิกเตอร์ไม่ยอม เพราะเขาต้องการรหัสยิงเช่นกัน ทันใดนั้นลีโอจึงจัดการกับวิกเตอร์ และฆ่าลูกน้องวิกเตอร์จนหมด หลังจากนั้นเขาจึงดูข้อมูลที่ตั้งหัวรบนิวเคลียร์ เมื่อได้ที่อยู่แล้ว เขาจึงเดินทางไป ทางด้านฮาร์ปที่ถูกโซเฟียปล่อยตัวมา เขาเดินทางกลับไปยังฐานทัพ และรายงานเรื่องราวทั้งหมดแก่เล็กฮาร์ท เล็กฮาร์ทบอกว่า แล้วเราจะตามหาตัวลีโอได้อย่างไร ฮาร์ปจึงคิดอะไรออก บอกให้ทหารที่คุมโดรนตามหาทะเบียนรถคันหนึ่ง ซึ่งเป็นรถของออสแลก พอลีโอนำรถออสแลกไปใช้ เมื่อเจอรถคันดังกล่าว จึงได้สถานที่ที่ลีโอกำลังมุ่งหน้าไป เมื่อฮาร์ปไปถึงที่หมาย เขาพบว่าทหารที่เฝ้าที่นี่ถูกฆ่าตายทั้งหมด ซึ่งขณะนั้นเองลีโอใช้รหัสผ่านปลดล็อกหัวรบนิวเคลียร์ได้ และเหลือเวลา 5 นาทีเท่านั้น ก่อนนิวเคลียร์จะยิงออกจากฐาน ฮาร์ปค่อยๆเข้ามาในฐานยิง และพบลีโอยืนอยู่ เขาจึงเข้าไปต่อสู้กับลีโอ แต่ลีโอมีร่างกายเป็นหุ่นยนต์ สามารถจัดการกับฮาร์ปได้อย่างง่ายดาย แต่เมื่อลีโอเผลอ ฮาร์ปหยิบปืนที่บรรจุกระสุนเพลิง ยิงไปที่ร่างของลีโอ ทำให้ลีโอทนแรงกระสุนไม่ไหว ล้มลงไป ลีโอยังคงบอกให้เชื่อในตัวเขา เพราะถ้ายิงนิวเคลียร์ใส่สหรัฐจะหยุดสงครามได้ แต่สุดท้ายฮาร์ปไม่เชื่อ และได้รีบวิ่งหนีออกมา ขณะที่นิวเคลียร์จะออกจากฐานยิง เอ็กกาสั่งให้โดรนยิงจรวดใส่นิวเคลียร์ จนสามารถทำลายนิวเคลียร์และฆ่าลีโอได้สำเร็จ เมื่อเสร็จภารกิจ ฮาร์ปจึงกลับฐานทัพ จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชม ในเรื่องสนุกมากครับทำได้น่าติดตามมากๆ และ CG ในเรื่องทำได้ดีมากครับ เหมือนร่างของลีโอเป็นหุ่นยนต์จริงๆ ใครคอหนังแอคชั่นมันๆ แนะนำครับ หนังมันมากๆสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ